ข่าวสดสื่อออนไลน์หลายสำนักรายงาน เมื่อช่วงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 องค์การบริหารกิจการอวกาศแห่งชาติจีน ได้เผยผลการที่ภาพกระท่อมลึกลับบนดวงจันทร์กลายเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลก ก็เพราะหลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์ต่างดาวได้ทิ้งไว้ แต่ผลของการตรวจสอบล่าสุดกลับชี้ว่ากระท่อมดังกล่าวเป็นเพียงก้อนหินที่มีรูปทรงดูคล้ายกระต่ายตัวหนึ่งที่หมอบอยู่เท่านั้น โดยทีมผู้ควบคุมหุ่นยนต์ E22 ได้ตั้งชื่อหินก้อนนี้ว่า กระต่ายหยก ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับหุ่นยนต์สำรวจของจีนนั่นเอง ซึ่งได้ตรงกับความเชื่อของทุกศาสนาทั่วโลก มีความเชื่อตรงกันว่าบนดวงจันทร์มีกระต่าย ประการสำคัญ พุทธศาสนาที่มีตำนาน มีนิทานเล่าขานต่อๆกันมา และถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เช่นกันว่า บนดวงจันทร์มีกระต่าย กระต่ายมีความเกี่ยวข้องกับพระมหาโพธิสัตว์ หรือมหาสัตว์โพธิสัตว์ คลิปช่องคนเสาร์ 5เล่าเรื่อง EP ที่ 49 ตอนกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ได้นำมาเสนอ และได้นำมาแชร์มาเล่า ความเป็นมาตามตำนาน พอเป็นสังเขปพอเข้าใจ และได้นำรูปภาพ ซึ่งเป็นกระต่ายที่ปรากฏขึ้น บนดวงจันทร์ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ได้นำมาพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว เป็นการยืนยันตามหลักของวิทยาศาสตร์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางประเทศจีนก็ได้นำยานอวกาศขึ้นไปสำรวจ จนเจอความจริง ดังนั้นดิฉันอยากจะบอกและฝากความลับที่เป็นปริศนาธรรมต่อไปว่า ก้อนหินที่เป็นรูปทรงเหมือนกระต่ายนั้น มีความสำคัญอย่างไรต่อระบบจักรวาล และส่งผลต่อชีวิตจิตวิญญาณหรือไม่ มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งอื่นใดหรือไม่ ก้อนหินที่อยู่บนดวงจันทร์ ดิฉันมีความเชื่อว่า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่วัตถุหรือก้อนหิน ธรรมดาทั่วไปเท่านั้น ดิฉันมีความเชื่อว่า เป็นก้อนหินที่มีจิตวิญญาณ มี DNA ตรงนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดี รักษาให้หายขาดโดยเร็ววันนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ